สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ หลังจากที่คิด108,900แล้วนะฮะว่า ผมจะเอาเมกาโคโลนี่มาทำเป็นคลิปรวม 2-3 clan อีกหรือเปล่า เพราะว่า คิดว่าเปลี่ยนนิดเดียวมันเปลี่ยนไม่เยอะก็จริง แต่มันก็น่าพูดนะ ก็เลย สละตะและเอามารวมเป็น คลิปของตัวเองดีกว่านะ ไม่ต้องไปรวมกับคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นเมกาโคโลนี่เลยมี deck profile ของตัวเองนะฮะ ไม่เหมือนกับ พวกลิงโจ๊กเกอร์นี่โดนแยกออกไปเป็นคลิปรวมหลายๆคน เพราะฉะนั้น deck นี้ก็จะเป็นเดิมนะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นเกโดล่านะครับแน่นอนว่าเป็นยืนฐาน G นะฮะ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ต้องติด protect ไว้เลยก็ได้เพราะว่า จริงๆมันก็ต้องสมควรติดไว้สัก 2-3 ใบแต่ว่า โอกาสขึ้นน้อยมัน deck นี้คือโอกาสที่จะขึ้นฐาน G ยากน้อยมาก เพราะว่า มันมีหลายๆตัวที่ทำให้ขึ้นฐาน G ได้ง่ายนะแล้วมันค่อนข้างจำเป็นต้องยืนเป็นเกโดล่าด้วย ต่อให้ไม่ยืนเป็นเกโดล่าก็ต้องยืนเป็นดาร์กเฟสอะไรก็ได้สบายนะครับ โอเค เริ่มที่ ตัวเริ่มนะเป็นตัวเริ่ม V นะครับ เป็น Worker Ant นะ Machining Worker Ant ก็อะไรทับจั่ว ใช้ง่ายดีไม่ต้องคิดเยอะยังไง ยังไงมันก็แช่ยังไงหลังจาก stride ไปแล้วยังไงมันก็โดนแช่หมดอยู่แล้ว แล้วไอ้พวก ตัวเริ่มที่มันติด GB1 มันก็ skill มันก็คล้ายๆกับ skill ของ van ของเกรด4อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ใช้เลยทับจั่วไปเลยเพิ่ม soul เพิ่มมือนะฮะ แน่นอนอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็น deck เกโดล่านะครับ ก็ต้องใส่เกโดล่า4ใบนะครับ Evil อะไรเนี่ยก็อ๋อ Evil Governor นะฮะ Dark Face เกโดล่าเกรด3ยื่น11,000นะครับ เพราะว่าเป็นตัวของภาค G นะฮะ skill เมื่อเข้าช่อง G เอ้ยเมื่อเข้าช่อง van หรือว่า G Guardian ride ทับพูดผิด G Unit ride ทับ stride ทับ counter blast 1เลือกแถวหน้าหลังหน้าหลัง หนึ่งแถว คู่ต่อสู้ไม่สามารถ call การ์ดลงในช่องแถวนั้นได้นะฮะ อีก skill เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเรานะครับ สามารถ soul blast 1ถ้าทำฝั่งตรงข้ามคว่ำ dam 1ครับ เอาความ dam หงายของตรงข้ามอะคว่ำแล้วก็หงาย dam ของเราหนึ่งเป็น เกรด3ที่เก่งมากๆ เก่งยาวๆ เล่นคือเกโดล่าเหมือนกับลูอาร์ตเหมือนกับ วิกเตอร์กอดไว้ยาวๆแล้วสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ยาวมากนะฮะ คุ้ม อ่ะ อีกใบหนึ่งเป็นของภาค V และ แมงช้างนะ Dead Warden and Lion นะครับ เป็นเกรด3มี protect ยืน12,000นะครับ auto Vanguard rear guard เมื่อมันโจมตี soul blast เกรด3 1ใบนะครับ ทิ้งมือ 2 ใบ มันจะบวกหมื่นบวกคีและคู่ต่อสู้ไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือลงช่อง guardian ได้ ก็เป็นตัวใช้ท่าโซอานั่นแหละ ใส่มา 2 ใบเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะใช้ท่าโซอาอย่างเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ 2 ใบมีปัญหาไหม ก็นิดหน่อยแต่ว่า deck นี้มันสามารถหา 3 ขึ้นมือได้ง่ายมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ปัญหาในการใส่2นะฮะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งที่ใส่2ใบเป็นตัวที่เพิ่มมาใหม่นะครับเป็นของภาค V เหมือนกัน อสูรกายพิษไร้แรง Hell Deny นะครับยืน 12,000 skill auto rear guard เมื่อลงสนามเลือก rear guard 1ใบของเราที่นอนอยู่จับมันลุก อีก skill คนหนึ่ง rear guard นะครับ rear guard แถวแนวตั้งเดียวกับมันเนี่ยสมมติมาอยู่ตรงนี้แถวตรงข้ามของมันทั้งหมดของคู่ต่อสู้จะไม่สามารถลุกได้ ตอน stand phase ก็ stand ไม่ได้โดนจับแช่นะครับ ทำไมถึงตอนนี้ถึงมาใส่ตัวนี้เพราะว่า สมัยก่อนอ่ะไอตัวเนี้ยมันเอามาเล่นกับไอพวกนี้ของภาคเก่าอย่างไอตัวนี้หรืออย่างไม่ใช่ภาคเก่าภาค V ไอตัวอย่างเงี้ย Burner Ant หรือผีเสื้อเกรดหนึ่งที่ลงมาที่ skill จับนอนทั้งหลายอ่ะไอเนี้ยมันลงมา active จับนอนแล้ว ไล่คู่แข่งไปตูดใบหนึ่งใช่ไหมล่ะ ไอเนี่ยมันก็จะมาช่วยลงข้างอีกทีหนึ่งมันก็จะจับงัด ขึ้นมาเหมือนกันผีเสื้อลงมาบิดชี้หมื่นไอ้นี่ลงมาปุ๊บ ลุกผีเสื้อมาช่วย boost ช่วยตีได้ ก็ แล้วบูชิโรดอ่ะมันออก skill ของเกโดล่ามาสามารถ superior เกรด3มาใน Battle Phase ได้เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันเลยมาเป็นตัวเพิ่ม wave ปั่น wave ได้อีก wave หนึ่งเป็นเมกาโคโลนีที่มี wave นั่นเองก็ใช้ง่ายไม่เปลืองคอร์สใส่ไว้สัก2ใบพอใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามัน skill เมื่อลงไงแล้วเกรด3มัน10ใบอะมันแน่นมากอะ อีก2ตัวคุณพ่อใส่เป็น Dark Face ร่างแรกนะครับเอาไว้เจอกับพวก Accel หรือพวก เจอ deck ที่แบบตีแรงๆตีหนักๆหรืออย่างลูอาร์ตอย่างเงี้ยเจอลูอาร์ตเขา จริงๆลูอาร์ตกับเกโดล่าเนี่ยไม่ค่อยใช่ปัญหาหรอกอาจจะรำคาญพวกตี อาจจะรำคาญพวก สมมติแล้วหลุดฐานมายืน Dark Face อย่างเงี้ยแล้ว เราไม่ได้ stride เป็นเกโดล่าหรือไม่ได้ stride เป็นตัวห้าม call อย่างเงี้ย ก็ ไออย่างดักกูซ่ามาถอด soul 2จับดักกูซ่านอนไม่ต้องลุกเขาจะเช็ค stand ก็ อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆก็เอามากันพวก Accel มากกว่าพวก wave ที่แรง wave ที่แบบแรงๆของ Accel อย่าง เจอ Aqua Force อย่างเงี้ยแล้วเขาว่าลงไอตัวมังกรที่ตีบวก 20,000 wave 4มาก็จับมันนอนไปเลยนอกจากจะไปงัดมันลุกขึ้นมาที่หลัง อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็ เป็นตัวที่ใช้ได้นะฮะ skill G2 บอกไปแล้วนะ skill van นะครับเมื่อ G unit stride ทับ counter blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง2ใบ unit เหล่านั้นจะไม่สามารถลุกได้ใน stand phase ของฝั่งตรงข้ามและเมื่อเข้า battle เข้า ride phase ของเราถ้า2ตัวนี้ยังนอนอยู่จะได้จั่วนะฮะก็ เก่งเก่งไหมก็โอเคนะเป็นตัวรองที่ดีคุณพ่อไม่ได้ใส่เป็นเกโดล่า ไม่ใช่เกโดล่าไม่ได้ใส่เป็น Dark Face ร่าง2นะใส่เป็นร่างนี้อย่างเดียวนะฮะ โอเค เกรด2นะครับ Machining Mantis ของภาค V นะฮะ9,000 shield 5,000นะครับ van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1เปิด top deck 6ใบเอาเกรด3ขึ้นมือแล้วก็ตัวมันบวก 6,000 ด้วยเป็นตี 15,000 แต่ว่า skill เมื่อลงนะฮะ อีกตัวหนึ่งคุณพ่อใช้เป็นตัวยืนหมื่นของภาค G นะฮะ เป็นDangerous Horn นะครับ เป็นเกรด2 shield 5,000 พลังยืนหมื่นนะฮะ auto เมื่อเข้าช่อง van หรือช่อง rear เลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบ โชว์ให้คู่แข่งดู ถ้าการ์ดที่โชว์ให้ดูเป็นการ์ดที่ติดชื่อ Dark Face หรือ Vanguard เรายืนเป็น Dark Face อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำพลังจะลด 5,000 สมมติลงมาช่อง rear ถ้า van ไม่ใช่ Dark Face สมมติ van เป็นตัวมันเองนี่แหละ เราก็ต้องโชว์ Dark Face ให้เขาดู จะ Dark Face ร่างไหนก็ได้ ถ้าไม่โชว์ปุ๊บ ถ้าบอกไม่โชว์ครับ มันก็จะยืน 5,000 ตีแค่ 5,000 แต่จบ turn ปุ๊บ มันจะกลับเป็นหมื่นเหมือนเดิม แค่ตอนที่มันลงมา มันจะเหลือแค่ 5,000 นะฮะ แต่ว่ายืนแบบตรงข้ามเป็นยืนหมื่น อาจจะมาเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ให้ dam เขาก็ได้ตี 5,000 แล้วก็ trigger ลงหลัง ไปก็ได้นะ อีก skill Continue rear guard นะครับ ถ้า Vanguard คุณเป็นเกรด4ติด Dark Face และจำนวนคู่แข่งจำนวนการ์ด rear guard ที่ stand อยู่ของคู่แข่งมี1ใบหรือต่ำกว่า ตัวมันจะบวก 6,000 เป็นตี 16,000 ก็เป็นตัวที่เอามาช่วยตีได้นะฮะ อีกตัวหนึ่งคุณพ่อใส่เป็นไอ้นี่แทน บางคนอาจจะใส่อีกตัวอื่นเนี่ย เดี๋ยวบอก skill มันก่อนNasty Smog นะครับ ก็มันเป็นตัวคล้ายๆกับไอแมงป่องเกรด3นะ ก็เป็น art ต่อๆกันแหละ เกรด2 9,000นะครับ auto rear guard unit ทั้งหมดในแถวนั้นตั้งกับตัวนี้จะไม่สามารถ stand ได้ เอ้ยไม่สามารถ intercept ได้ แล้วก็ rear guard ทั้งหมดในแถวแนว rear guard แถวหลังทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่แถวตั้งกับ unit นี้จะไม่สามารถ stand ได้ก็เอามาแช่หลังจริงๆ คุณพ่อมาใส่ตัวนี้ให้เขารำคาญเฉยๆถ้าอยากให้เห็นผลจริงๆ คุณพ่อแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้ Buddy Hercules ได้2ใบนะครับ ก็เป็นตัวที่ของภาค V ลงมา soul blast 1บวก 6,000 ตี hit หงาย dam แล้วก็ชี้เพื่อน 6,000 ด้วย ก็ถ้าเห็นผลจริงๆ อยากเอามาตีแรงๆ ก็เอาตัวนี้มา อันนี้เอามาใส่ให้รำคาญนะฮะใส่ให้เขารำคาญเฉยๆห้าม intercept intercept อย่างนี้พอแถวหลังห้าม stand ด้วย ห้ามนู่นห้ามนี่เยอะเหลือเกินนะฮะ deck จัดมาเพื่อให้เขารำคาญนั่นแหละ เกรด1คุณพ่อใส่ Machining Hornet ไว้3ใบนะ จริงๆ อยากใส่เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าที่เกรด1มันแน่นแบบแน่นมากอะ skill นะครับ van rear เมื่อมันโจมตี hit หรือมัน boost hit เปิด6ใบหาเกรด3ขึ้นมือ ถ้ามันอยู่ช่อง rear guard เอาเข้า soul ด้วย ถ้ามันอยู่ช่อง van ก็จะดีที่สุดนะฮะ อีก3ใบคุณพ่อใส่เป็นในกองตัวจิ๋ว Butterfly Officer นะครับ ก็เป็นเกรด1ยืน 6,000 auto rear guard ไม่ลงสนามจับมันนอน ชี้เพื่อน1ตัวบวก10,000จบ turn เอาตัวนั้นเข้า soul แล้วก็หงาย1 dam ก็เพิ่ม soul เพิ่ม dam ซึ่งมันจะมาเล่นเป็นท่า set up ของโซอานะฮะ เนี่ยนี่ก็อยากใส่เพิ่มอีกใบหนึ่งนะ แต่ว่าที่แน่นมากPhantom Black นะครับ เป็นตัวการันตีตายของ เมกาโคโลนีนั่นเอง auto rear guard เมื่อมัน boost ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจนจบการต่อสู้นั้น ตัวมันจะบวก6,000 และคู่แข่งไม่สามารถ call normal unit จากมือลงช่อง guardian ได้ ก็เอามาเล่นคู่กับแมงช้างมันก็จะห้าม PG แล้วก็ห้าม normal นะ ขอแต่ trigger นะครับ G guard นะฮะ ไม่เอา PG ด้วยนะ ก็ท่านจะโหดร้ายนะ เป็นท่า การันตีตายของ เมกาโคโลนีนั่นเอง ใส่บิเลียนบัสเตอร์ไว้ใบหนึ่งนะครับ ไม่ติด G break นะ ระวังเล่นผิด เมื่อเข้าช่อง guardian เลือก Vanguard คู่แข่งหนึ่งใบไม่สามารถ stand ได้นะครับใน turn นี้ ก็เอาไว้กันพวก van ลุก ติดไว้2ใบ ติดไว้1ถึง2ใบเป็น promo เก่าของไมเทิร์นนะฮะ ทิ้ง stride ใส่3นะ เพราะว่าเกรด3มัน10ใบอ่ะ แล้วก็ หา3ขึ้นมือรัวๆเลยอ่ะ เกรด3มันอาจจะเฟอแบบบนมือมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยลดทิ้ง stride ไปสักใบหนึ่ง ลงช่อง rear นะครับ โชว์เกรด3บนมือ1ใบ หา Dark Face 1ใบขึ้นมือแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ อีก skill stride นั่นแหละ เกรดบวก3ใส่ ดอ PG ไว้4ใบนะ trigger แล้วก็ใส่ดอหมื่นไว้ใบหนึ่งนะ อยากได้มือเป็นดอ5 cri VSS 4แล้วก็ cri หมื่นใบหนึ่งเป็น cri 5นะฮะ ใส่ stand 2ใบ active เอามันเข้า soul หงาย dam มันได้ทั้ง soul ได้ทั้ง dam เพราะฉะนั้นติดไว้2ใบนะฮะ แล้วก็ฮีนใส่4ก็จะใส่ฮีน V หมดเลยก็ได้ หรือจะใส่ตัว soul charge หงาย dam ไปเพิ่มใบหนึ่งก็ได้แล้วแต่นะฮะ คลิกG Zone G Zone อันนี้คุณพ่อจะใส่เป็นเกโดล่า4ใบ เพิ่มลดได้ตามสบายนะครับ ก็ เป็นเกโดล่าใหม่ skill active Vanguard once per turn นะครับ counter blast 1หงาย G 1ใบ จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งไม่สามารถ unit ทั้งหมดไม่สามารถ stand ได้ แล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด call unit นอกจากมือได้ ก็ ห้าม superior call จากกองจากหลุมจาก soul จาก dam จาก drop จากอะไรทั้งสิ้น ห้าม G Guardian เพราะว่า G Guardian เป็นการ superior call จากช่อง G Zone ห้าม ขอการ์ดสดจากมือ ขอลงสดจากมือ เป็นตัวที่น่ารำคาญอีกตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็แช่ van ทั้งหมดด้วย ถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเกโดล่า van จะไม่ลุกใน stand phase เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ลุก เขาจะทำอะไรได้ เขาต้อง stride หรือ ride แต่ถ้าเขาไม่ ride ใหม่ ถ้าเขา stride ปุ๊บ G unit เกรด4ที่ลงมามันจะเป็นลงมาในสภาพนอน เพราะว่า hard นอนอยู่ G unit จะนอนตลอด จนกว่าทุน วิธีแก้คืออะไร คือ ride และค่อย stride จะเป็น G unit ในสภาพ stand Deck มันเก่งนะ แต่ว่ามันเก่งกับ deck ที่ superior มากๆ ซึ่ง deck ที่ไม่ superior อย่างแน่ๆเลย meta ตอนนี้อย่าง Oracle Oracle มันแทบจะไม่ขอนอกจาก G Guardian มันลงจากมือล้วนๆเลยอยู่แล้ว แล้วG Unit หลายๆใบของมัน มันแค่ขอใช้ blast แต่ว่ามันไม่ขอ มันไม่ขอตีอ่ะ มันแจกเทคให้ข้างได้อ่ะ แล้วมันแค่ stride ลงมา มันได้จั่วได้นู่นได้นี่อยู่แล้วอ่ะ ค่อนข้างจะแพ้ทาง ค่อนข้างเห็นอยู่เลยว่าแพ้ทางOracle พอสมควรนะฮะ พวก deck ที่แบบ call จากมือเยอะๆอ่ะ อีก skill มันโจมตี soul blast 1 call เกรด3จากกอง1ใบลงช่อง rear นะครับ ตัวที่ call ลงมาบวก10,000ด้วย ก็แน่นอนอยู่แล้วไป call ไอ้ แมงป่องนะฮะ จริงๆ Overburn ใส่ไว้2ถึง3ใบ skill นะครับออก Active Vanguard once per turn counter blast 1หงาย G 1ใบนะฮะ จะได้จั่วตามการ์ดที่นอน rear guard ที่นอนอยู่ของคู่แข่ง ถ้า rear guard ที่นอนอยู่คู่แข่งมี1ใบหรือต่ำกว่าจะบวกคีบวก drive ด้วย ก็ถ้าเขานอน1ใบก็ได้จั่ว1แล้วก็บวกคีบวก drive ถ้าเขานอน2ใบก็ได้จั่ว2ไม่บวกคีไม่บวก drive นะฮะ อีก skill G break 3นะครับ กลยุทธ์ทมินก็คือฝั่งตรงข้ามกับตัวเนี้ยนอนอยู่ มี unit ที่นอนอยู่ unit ทั้งหมดของคุณจะบวก 2,000 ตาม damage ของคู่แข่งนะฮะ ก็ โหดร้ายทารุณอีกแล้วนะฮะ เป็นทั้งเพิ่มมือเพิ่มพลังได้ ออปทิลันโดสใส่ 2 ใบนะครับ Active Vanguard G break 2 counter blast 2ทิ้งมือ 1 นะฮะ จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่ง คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดลงช่อง rear ได้เลย ห้าม call เอาไว้ เจอกับพวก superior ได้หรือพวก call มือเยอะอย่าง Oracle ก็ได้ GFC 03 1ใบนะครับ เมื่อเข้าช่อง Guardian ถ้าคู่แข่งมีการ์ดนอนอยู่ 2 ใบ บวก 5,000 เข้าช่อง Guardian เหมือนกัน อันนี้ EB 2ถ้าจำนวนการ์ดที่ stand อยู่คู่แข่งเป็น 2 ใบหรือต่ำกว่าบวก10,000อันนี้ stand เอ้ย rest 2ใบ หรือมากกว่าบวก 5,000 อันนี้ stand 2ใบหรือ น้อยกว่าได้บวก10,000ใส่ GFC 04ไว้ใบหนึ่งนะครับ ก็เลือกไอ อันนี้ใส่2นะ มันใช้ง่ายนะฮะ ใส่ GFC 04ไว้ใบหนึ่งนะครับหงาย G Guardian 1ใบ มันก็ช่อง Guardian ในการโจมตีที่ van ชน van สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือกการ์ด rear guard ของตัวเอง2ใบ คู่แข่งสามารถ rest unit เหล่านั้นได้ ถ้าไม่ทำ เราจะได้จั่ว1หงาย dam 1 soul charge 1ก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยทำอ่ะเขาก็จะให้จั่วหงาย dam soul charge นอกจากจะไปเจอพวก clan Accel ที่เขาเอา trigger มาไล่ตีเราอ่ะเขาอาจจะ rest trigger ให้ก็ได้ อันนี้ก็ ตัวจาก GTCB 02 นะครับ Counter Blast 1เมื่อเข้าช่อง guardian ถ้า van ชน van สามารถจะ cost ถ้าจ่าย rest แถวหลังคู่แข่งทั้งหมด ตัวมันจะบวก 5,000 ต่อจำนวนการ์ดที่ rest อยู่ทุกๆ 2 ใบของคู่แข่งก็ ตัวนี้เป็นตัวเอามา ตัด combo มันก็ตัด combo ได้นิดๆหน่อยๆนะพวกตัวรับ boost หรือ บาง unit บางตัวที่ต้องใช้การ boost ในการเล่น อย่างริวกับหมา แล้วเขายังไม่เอาริวตีอย่างเงี้ยอ่ะคุณเอาแล้ว van เปิดก่อนคุณเอาตัวนี้มาจับหมานอนหมดริวก็จะ call แปลงร่างบัตเตอร์เบดไม่ได้นอกจากเขาจะเช็ค stand เพื่อมันลุกให้หมาข้างหลังริวพวกนี้นะเองนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่สำคัญก็คือโซอานั่นเองนะครับเป็นท่าปิดของ deck อยู่แล้ว เมื่อเข้าช่องUltimate Strike มี G Zone หงายหน้าอยู่3ใบ แล้วก็ ทิ้ง stride ด้วย หน้าเหมือน van van จะเป็น Dark Face ก็ทิ้ง Dark Face ที่เป็นเกโดล่าก็ต้องทิ้งเกโดล่าเป็น Dark Face เก่าก็ต้องทิ้ง Dark Face เก่านะฮะ เมื่อเข้าสนาม counter blast 2จั่ว1 call มือ1ใบ ตัวที่ call พลังจะเป็น 99,999 แล้วก็ตัวนั้นจะไม่สามารถรับ skill อะไรได้อีก เมื่อมันโจมตี คู่ต่อสู้ ป้องกันไม่ได้ แพ้ทันทีก็ สมมติเขามี1 dam แล้วไอ้ตัว 99,999 ตีเนี่ย ตีปุ๊บแล้วเขาเผลอรับหรือเขากาดไม่พอ เขาก็วูบเลย ต่อให้เขาจะเช็คฮิวก็ตาม เพราะว่าตีฮิตตายเลยนั่นเอง เป็นท่าตายพิเศษนั่นเอง แล้วก็เมื่อตัวนี้กับ G Zone G Zone ทั้งหมดเราจะถูก move ออก เพราะฉะนั้นการที่ติด G Break จะเล่นไม่ได้ แต่ deck นี้ติด G Break น้อยนะ ก็ยังโอเคก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะ แต่มันก็จะเล่นยากมากนั่นเอง โอเคนะฮะอ๋อG Zone อันนี้คุณพ่อมีอยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มันเหลือที่2ใบ คุณพ่อเหลือที่ไว้ว่าสำหรับบางคนที่จะใส่ซีบีด1ใบ แล้วก็ จะไปใส่ต้นกำเนิดก็ได้ หรือไม่ใส่ซีบีดคุณไปใส่ Overworm ก็ได้ หรือจะใส่ Overworm กับซีบีดหรือจะใส่ Overworm กับต้นกำเนิดก็ได้ ก็เป็นตุ๊กตาให้ดูเฉยๆนะว่า ใส่ประมาณนี้นะ แต่ว่าที่หลักๆก็คือพวกนี้แหละ อ่ะ combo วิธีเล่นของมันนะ ง่ายๆก็ ride แรกคุณพ่ออยากให้ ride เป็น ฮอนเน็ต ฮอนเน็ตตี hit ปกติต้นเกมมักจะให้ hit ให้ hit ก็เปิด6หา3อยู่ช่อง van ไม่ต้องเอาเข้า soul ขึ้น2ขึ้น2เขาก็แล้วก็ปล่อยเขา hit 1 dam คุณก็ลงMachining เบนทิสกับฮอนเน็ตมา ตี boost Machining มันจะ counter blast 1เปิด6อยู่แล้ว อันนี้ตี hit hit มี skill คุณก็เอาไอ Hornet เนี่ยเขาจะปล่อยไม่ฮิตหรืออะไรก็ตามคุณก็เอาไอ Hornet ต่อตูดไปเรื่อยๆ ถ้าเขาไม่ฮิตก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ turn หน้า ถ้าฮิตก็เปิด6ถ้าเจอก็เอาเข้า soul ถ้าไม่เจอก็อยู่เหมือนเดิม ให้เขารำคาญเหมือนเดิม ขึ้น3ขึ้น3ก็มีอยู่2กรณี แน่นอนว่าคุณต้อง ride เป็นเกโดล่าอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเราได้เริ่ม อันนี้เราเริ่มหลังใช่ไหมเราเริ่มก่อนคุณก็ยังไงก็ตามคุณก็แช่1ช่องอยู่แล้ว แช่ไปเลยหน้าหลัง1ช่อง วิธีเจอเกโดล่าหลักๆเลยก็คือคุณต้องถ้าแบบไม่ได้เป็น clan ที่ปูบอร์ดมากขนาดนั้น คุณก็แค่ call แถวหน้ามาสัก2ตัว ให้เต็มหน้าไว้ อย่างน้อยๆถ้าเขาแช่ไม่ให้ call มันก็ยังมีตัวที่ตีได้ นั่นเอง เนี่ยเจอเกโดล่าปุ๊บคุณ call ให้เต็มจองไว้ก่อนแต่ให้ดีก็ต้องเป็นแบบเกรด2 2ใบนะ อย่างนี้ก็ได้อะอย่างเงี้ย ถ้าเจอเกโดล่านะ ก่อนเกโดล่าจะมานะ คุณปูบอร์ดให้ได้ก่อน ถ้าเกโดล่ามาปุ๊บอ่ะเขาจะแช่อ่ะเขาก็แช่ไปดิ แช่ข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็ยังอยู่ไม่ได้ถูกจับนอนนี่ แต่ว่าแค่ call เพิ่มไม่ได้ ไม่ต่อตูดไม่ได้นั่นเอง ก็รอรับ trig รอรับ trig อะไรไปก็ได้นะฮะ อ่ะเกโดล่ามาก็ counter blast 1ไอ้นี่ทั้งแถวไป แล้วก็อยู่ที่คุณและว่าคุณจะ stride เป็นอะไร stride แรกก็มีให้เลือก2ตัว มันอยู่ที่ว่าบอร์ดฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเป็นยังไง เขาถูกแช่แล้ว1ข้างแน่ๆแล้ว ไอ้บอร์ดเขาอ่ะไม่เยอะ ถ้าบอร์ดเขาไม่เยอะ ผมพ่อกันแนะนำว่าใช้ Overwhelm เพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าสมมติว่าเขามีบอร์ดแค่ใบหนึ่ง2ใบอย่างเงี้ย Overwhelm มันได้จั่ว แต่ถ้าคุณหมั่นไส้ คุณไม่อยากให้ van เขาลุก คุณคิดว่ามือเขาอะไม่น่ามี3หรือถ้ามี3เขาก็ไม่ถ้ามี3ก็อาจจะแค่มี3 ride van ไม่มีทิ้ง stride ก็อาจจะต้องรวมเกรด stride หรืออะไรก็ตาม อ่ะคุณก็ใช้เป็นเกโดล่าอ่ะสมมติว่าในกรณีมันเป็นของใหม่ คุณพ่อแนะนำว่าเป็นเกโดล่าละกันใช้ของใหม่ skill counter blast 1หงาย G 1ใบก็เป็นหงายพวกออปทิลันโดสหรือหงายซีบีดก็ได้นะฮะออปทิลันโดสเก็บไว้สักใบหนึ่งก็พอ หรือเป็นก็หงายโอเวอร์เวิร์มไปก็ได้โอเวอร์เวิร์มเริ่มใช้น้อยแล้วอ่ะแล้วก็มาเริ่ม battle นะครับ ก็ call เป็นไอ้นี่ก็ได้เอามาช่วยตีง่ายๆตัวหนึ่งบวกมี stand อยู่หรือหนึ่งเพราะมันจับมันโอเคอีกท่าหนึ่ง call ไปเลยดีนะไม่มีอะไรแค่ประมาณนี้ก็ได้อ่ะง่ายๆแค่นี้ไปก่อนก็ได้โอเคอ่ะข้างนี้ตีก่อน skill ถ้าเกรด van เป็นเกรด C แล้วก็การ์ดที่ stand อยู่ของคู่แข่งเป็น1ใบหรือต่ำกว่า ตัวมันจะบวก 6,000 ก็ออกที่16 16กับ4 20,000ตี skill ยัด skill van เมื่อโจมตีถอด soul 1 call เกรด3จากกอง Call แมงป่อง skill แมงป่อง อันนี้ต้องดูนะ สมมติว่าคุณไปแช่ช่องนี้ และช่องนี้เขามี unit อยู่ที่นอนอยู่ แมงป่องต้องไปลงช่องที่ก่อนที่จะลงทุกตัวเลยอ่ะคุณต้องดูว่าข้างนี้สมมติข้างนี้มี unit ไม่มี unit อยู่คุณแช่แล้ว แต่ว่าไอ้ข้างเนี้ย มันมี unit อยู่ที่นอน คุณก็ต้องเอาไอ้นี้มาลงข้างนี้และไอ้นี่ลงข้างนี้ อ่ะแมงป่องลงมา skill เมื่อลงมาลุกเพื่อนตัวหนึ่ง van บวก10,000จากคียโซ คิดมี skill แมงป่องลงมาบวก10,000ฝั่งตรงข้ามห้ามลุก เช็ค trigger อันนี้22,000อยู่แล้ว trigger ลงให้ข้างนี้ก็ได้16,000แล้วก็ตีตี stride out คู่แข่งไม่สามารถ ลุกได้ทั้งสนามเลย van ก็ต้องนอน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 หมด ถ้าเขาจะ stride สมมติว่า stride มาอยู่ในภาพนี้ ตีไม่ได้ เขาต้อง ride van ใหม่ถึงจะตีเราได้ พอเขาตีอะไรหมดไปก็ตาม คุณพ่อแนะนำว่าให้เก็บแมงป่องไว้ ลุกสมมติเสพให้แมงป่องเลยก็ได้ ยังไงคุณพ่อขอเก็บแมงป่องไว้ stand จั่ว skill van soul blast 1คว่ำ dam หงาย dam แล้วก็ stride stride 2จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นโอเวอร์เวิร์มหรือจะเป็นเกโดล่าก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสแล้ว แต่อันนี้เราจะเซตท่าต่อมา call ผีเสื้อ call ไหนก็ได้ call บิดบวก10,000จบ turn ยัด soul หงาย dam อ่ะ แค่นี้ก็ได้ ถ้าแบบแมงป่องยังไม่ลง dam หรือยังไม่อะไรก็ไปแค่นี้ก็ได้22,000ตี soul blast เรียกแมงป่อง มาเอา wave เฉยๆ ลุก โดนแช่ทั้งสองข้าง คิดมี skill 22,000 22,000จบ turn แมงป่องยัด soul หงาย dam stride out เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้มี soul เกรด3ง่ายๆและหนึ่งใบ ขึ้น turn ต่อไป อ่ะสมมติอันนี้ตีฮิตหาเกโดล่าด้วยก็ได้ Ultimate Strike ถ้าของเราครบแล้ว ถ้าของเราครบ ของเราครบคืออะไร คือมีเจ้าหนี้กับเจ้าหนี้ และมืออีก3ใบอ่ะแล้วก็ van ด้วย ค่อนข้างจะใช้เยอะแต่เป็นท่าการันตีตาย มือมีอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรก็ได้อีก3ใบเพื่อที่จะมาทิ้ง คุณก็ Ultimate Strike ได้เลย Ultimate Strike ครับ ปั้ง soul อาอย่าลืมถอด soul หงาย dam ด้วยนะถอด soul หงาย dam ก่อน dam หนึ่งอย่าถอดเกรด3ล่ะ ถอดเกรด3มานี่วูบเลยนะ อนาคตดับเลยนะ skill van counter blast 2จั่ว call call ทับไปเลย call ทับ call นี่ skill มาตี ตอนนี้พลังจะเป็น 99,999 call ทับเลยไม่ต้องห่วง ไม่สนอะไรแล้ว ไปเลย skill ถอด soul เกรด3หนึ่งใบถอด soul แล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง ไม่สามารถใช้Perfect Guard ได้ skill ทิ้งมือสองใบ ไม่สามารถ call normal ได้ call แค่ trigger unit อย่างเดียว กับ G guard แล้วก็ van ตี แล้วก็บิด ถ้ายังรอดอยู่ เพราะว่าถ้าไอเนี่ยมา ปุ๊บเขาให้ trigger หมดมืออยู่แล้ว99,999ยังไง trigger ก็หมดมือ นอกจากจะไปเจอพวกที่มัน G guard หนามากจริง ๆ แต่มันก็อย่างเงือกหรืออย่างพวกนี้แต่มันก็โอกาสที่จะเจออย่างนั้นก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเรากดเขาเรื่อยๆ ตั้งแต่เกรด1เกรด2แล้วมันตีจริง ๆ มันไม่ได้ว่าจะตีแค่แบบแปะป๊อแปะป๊อแปะที่ทำให้ดูนะ มันจะเป็น call ไอเนี่ยมาทับ unit หนึ่งตัว เพื่อที่จะตี4 wave ใน turn นี้เข้า van อย่างเดียว4 wave นั่นเอง แล้วเขาไม่สามารถจะอย่างเขาไม่สามารถ ride ได้อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่สามารถ ride ใหม่ได้ มือเขาก็จะลดลงไป3ใบหรือ2ใบ เพราะว่า ride ไม่ได้ก็เช็ค trigger ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยวิธีเรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กับ Mega Colony นะก็ ลองเอาไปจัดเล่นดูนะครับ ตามสไตล์ของมันนะแบบ มันเป็น deck ที่น่ารำคาญอยู่แล้วแล้วออก G Unit ใหม่มาให้มันน่ารำคาญยิ่งขึ้นนะฮะ ก็เป็น deck ที่รอจะเป็น meta นะฮะ หลังจากที่คุณพ่อชอบพูดว่า meta ปัจจุบันถ้าโดนแบนโดน restrict ไปก็ Mega Colony อาจจะเป็นหนึ่งใน candidate ที่จะขึ้นมาเป็น meta ใหม่นั่นเองนะฮะ ก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องติดตามเพจนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ